เอาวันนี้จะพูดเรื่องจิตเสื่อม อาตมานี่หลวงพ่อเนี่ยเคยเป็น อืม นะ <coughs> พอภาวนา ได้หลักได้เกณฑ์แล้วทีนี้ ชะล่าใจแล้วทีนี้ ไม่ได้ทำปฏิติประต่อ บางทีก็ไปกิจนิมนต์บ้าง บางทีก็ไป ทำก่อสร้างบ้าง ไปช่วยการช่วยงานพอได้ทำการทำงานขี้เกียจภาวนาได้มัน นั่นแหละ พอมาภาวนาไม่ได้หน้าได้หลังโอ้ยร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ นั่นแหละกว่าจะตั้งหลักได้พอตั้งหลักได้แล้วก็ พอตั้งหลักได้พอคิดได้ระลึกได้คือไม่ทำการทำงานก็ไปออกภาวนาทีนี้หาบำเพ็ญภาวนาเดินธุดงค์ พอได้หลักได้ได้เกณฑ์อีกแล้วกัน ก็มีอะไรมาแทรกอีกนั่นแหละเรียกว่า เสื่อมคนหนึ่งเราเคยสามครั้งสี่ครั้งก็มี นั่นแหละเป็นงั้นแหละ พอต่อมาต่อมา นานเข้านานเข้าอ้าวมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ เอาอันนี้แล้ว เอาคำบริกรรมนี่แหละอืมนั่นแหละ เอาพุทโธนี่แหละอืม เอาเดินกับพุทโธนั่งกับพุทโธที่นี่เราไม่ต้องไปสนใจมันมันจะเสื่อมไปไหนก็ช่างมัน นะ เอามันเสื่อมได้มันก็ต้องเกิดได้แล้ววะ มันเสื่อมมาสองครั้งสามครั้ง เราอย่าไปแต่ก่อนก็ มีแต่ไปคิดถึงตัวนั้นเด้อยากให้จิตสงบอย่างนั้นอยากให้จิตสงบอย่างนี้มันเคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ระลึกได้หมดเวลาท่านนั้นท่านนี้ นั่นแหละไปกังวลแต่ตัวนั้น ผลสุดท้ายตัดทิ้งเลยทีนี้ตัวนั้นเป็นอดีตแล้ว เราไม่ต้องไปสนใจมัน อ่ามันจะเสื่อมเสื่อมไปกี่ครั้งก็ช่างมันเป็นพันๆครั้งก็ช่างมันอ่าเพราะมันเป็นอดีตมาแล้ว อ่าเอาวันนี้เราจะเอา เอา เดี๋ยวนี้เอาเวลานี้แหละ ถ้ามันไม่ได้หลักไม่ได้เกณฑ์นี่เราจะไม่ได้ฉันข้าวพวกนี้เอาขนาดนั้น ที่แรกก็ไม่หลับไม่ต้องนอนต่อมาถ้ามันยังไม่ ฟื้นตัวไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฉันข้าว ฉันจังหันเลย เราเอาจริงดิ ตอนมันเสื่อมตอนนั้นนะ ตั้งหลักใส่เลย นั่นแหละผลสุดท้ายก็ ขึ้นมาได้เดี๋ยว พอขึ้นมาได้ก็ยำใหญ่เลยทีนี้ <laughs> นั่นแหละ ไม่ปล่อยเลย อยู่กุฏิบนนั่นแหละตีนเขาอยู่วัดนี่แหละ อยู่กับอาจารย์พระอาจารย์หวัง มามันจะมาคุยกับเราทีไรเห็นแต่เราเดินกรมเห็นแต่เรานั่งภาวนา <laughs> เห็นว่า โอ้ยแต่แต่ก่อนท่านเรียกครูบานะโอ้ครูบาขยันจริงๆเลย เออ ไปหาทีไรว่าจะไปคุยด้วยกันเห็นแต่เดินกรมมาท่านเนี่ยเออ บางทีก็เห็นแต่นั่งภาวนาท่านเนี่ยว่าจะไปคุย แต่เวลาจะคุยก็มีเวลาลงมา ฉันอาหารก็ได้คุยกันอยู่คือว่างๆกันอยากไปคุยกุฏิอย่างนี้นะ วันไหนท่านอารมณ์ดีๆ นั่นแหละเป็นงั้นดิ ท่านเราได้หลักแล้วทีนี้เราไม่ปล่อยแล้วบัดนี้อืมนั่นนะ เดินไปบิณฑบาตเราก็ ภาวนาการงานก็ไม่ให้มีบัดนี้ การงานไม่ให้มี นั่นแหละเพราะการงานไม่มีการภาวนามันก็พุ่งแล้วบัดนี้นั่นนะ ถ้ามีการงานมันเป็นกังวลเลยดิ เดี๋ยวก็คิดเรื่องการเรื่องงานเดี๋ยวก็คิดตรงนั้นอย่างนี้ เห็นไหมองค์ตาขนาดทำกฎแท้ๆมันก็ยังเสี่ยม กฎมันจะไม่ได้ ยุ่งยากอะไรเนาะไม่ได้ งานยุ่งยากอะไรทำกฎ ไอ้ ไอ้ กลางนอนนะ แต่ก่อนมันกุฏิไม่มีมุ้งลวดเลยต้องอาศัยกฎมีมีมีมุ้งกลางนอน มุ้งหูก็ท่านก็ไม่นิยมท่านเอากฎนี่แหละแขวนแล้วก็มี มีผ้าถ้าทำเป็นมุ้ง เวลานั้นก็ห่มได้ได้หน้าหนาว แต่ก่อนเราเคยไปวิเวก ผ้าห่มไม่มีดอกก็อาศัยมุ้งกฎนี่แหละ ผ้าสังฆาก็ไม่พอจีวรก็ไม่พอ <laughs> ต้องเอามุ้งกดนี่แหละมันไม่มียุงเอามาห่ม ก็พอทนได้ มันก็นอนได้ไม่นานมันหนาวเนาะหลังจากนั้นก็มานั่ง อาศัยพักกลางวันเอากลางวันพักเยอะๆเอา นั่นนะกลางคืนก็ไม่ต้องพัก เพราะมันหนาว นะอากาศมันหนาว นั่นนะแต่ก่อนหนาวจริงๆ ยิ่งไปอยู่แถวจังหวัดเลยภูเรือเนี่ยโอ้โหตตตตตต หนาวสะบั้นเลยแหละ คิดว่าจะไม่รอดคนนะ เวลาไปบิณฑบาตเจอน้ำค้างเนี่ยเย็นเยือกเลยกลางคืนก็นอนไม่หลับ นั่นแหละภาวนาอย่างนั้นกลางวันก็ดีกลางคืนกลางวันอากาศมันเย็น จนมากเราจะไปคนเดียวจะมีน้อยนะไป องค์สององค์บางบางทีก็มีไปอยู่ นานๆจะมีไป แต่ที่ได้ผลจริงๆคือไปคนเดียว ไปคนเดียวอยู่คนเดียวถ้าอยากไม่อยากบิณฑบาตแล้วก็ไม่ต้องไปไม่อยากฉันก็ไม่ต้องไป อยากอยู่นานๆก็ได้ไม่อยากอยู่อยู่นานก็ได้ ถ้าตรงไหนมันถูกจริตนิสัยแล้วก็อยู่นานๆบางทีถ้าไปอยู่กับไปกับเพื่อนเนี่ย ถ้าถูกจริตนิสัยกำลังจะได้หลักได้เกณฑ์กำลังเข้าภาวนาเข้าที่เข้าทางก็มาชวนเราไปแล้วเนี่ย มันเลยทำให้เสียจังหวะเสียโอกาสเสียเวลาดิ ไปกับเพื่อนเนี่ยก็ดีอย่างก็เสียอย่าง คำว่าดีก็หมายถึงว่ามีเพื่อนคุย เวลาแขกไปไทยมาแล้วก็มีเพื่อนมีอะไร แต่ถ้าเราไปคนเดียวนี่ มันก็ต้องได้พึ่งตัวเองเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวัง แต่เป็นผู้ยาผู้หญิงเขาจะมาส่งอาหารก็ไม่ให้มา ถ้าไม่มีผู้ชายไม่มีเพื่อนไม่ให้มาเด็ดขาดเราไม่ให้มาเลย นั่นนะมีอะไรก็ใส่บาตรมีได้แค่ไหนก็ฉันแค่นั้นนะ นั่นนะเป็นเป็นอย่างนั้น บางทีเราเดินธุดงค์ไปแล้วเจอผู้หญิงสวนทางมาเราตั้งท่าเลยดิ ถ้าไม่ดีไม่งามเรากดเราจะฟาดหัวมัน <laughs> เราถือกดไปด้วยนะแบกกดไป บางทีเดินสวนทางเขาไป ไปไปป่าไปดงเขาเราเดินในป่านะเขาออกมาจากบ้าน พอเราเห็นผู้หญิงเราจะตั้งท่าเลย คือมันไม่ไม่มีทางหลบ นั่นนะบางทีเขามาคนเดียวบางทีเขามาหลายคนแต่เขาก็ไม่ถามเรา บางเขาก็ไม่ทำอะไรกับเรา พอเห็นปุ๊บเราตั้งท่าเลย กลัวมันจะทำไม่ดีไม่ร้าย <laughs> อย่างนั้นดิ นักบวชมันต้องมีสติอยู่ตลอดนั่นนะ ท่านว่าเปรียบเป็นไก่ป่านะพระป่าก็เปรียบเป็นไก่ป่านะ <laughs> ต้องหูไวตาไว นั่นเห็นอะไรต้อง พอเห็นปุ๊บเลย ตั้งท่าไปเลย เขาจะมาไม่นี้สมมติว่า เราเดินสวนกันนี่บางที มันเจอมารนะเนาะแต่เราก็ไม่เคยถูกหรอกเห็นว่าบางที พระไปองค์เดียวเนี่ยบางทีเขาจะมากอดมาจับมาอะไรเสียท่าเขาได้เด้ นั่นนะบางทีเขามาสองสามคนเขามาจับมากอดแล้วถ่ายคลิปทำอะไรไม่ดีไม่งามแล้วก็เสียไปเลยเด้ อืม เป็นเป็นงั้นแต่โชคดี เดชะบุญก็ก็ก็ไม่เป็นอะไรเรา บางทีไปเจอคนที่เดินสวนทางนะ ผู้หญิงเขาไปคนเดียวก็มี อืม เราก็รีบเดินของเรา คือมันทางมันจะไปนั้นเขาก็มาทางนี้มันหลบไม่ได้ อืมหลบออกที่อื่นก็ไม่ได้มีแต่ป่า มีแต่ป่ารกๆเราก็เดินนั่นนะ เขาก็ไม่ว่าอะไรเรา อืมเขาก็หลบทางให้อยู่ อืม บางทีเจอผู้หญิงหน้าด้านนั้น อืม ว่าเรา เดินไปด่าเลยดิตอนบวชใหม่ๆตอนนั้นนะ โอ้โห เห็นเราเดินกลับบ้านตอนเราอยู่ภูเก้าจะกลับไปที่บ้านนั้นนะ เขากำลังดำนา <laughs> หน้านาเขากำลังดำนา เออเขา พูดใส่เรามา อ่าภาษาอีสานนั่นก็เลยว่าไอ้แฮม เออหลวงพี่ ไปไหนอย่างไงอย่างงี้มาช่วยดำนาเขาแซวเล่นอย่างนั้นเลย เราก็หลายทีแต่หลายทีก็ ของเราจะผ่านไปทางนั้นเนี่ยนะนะ เราก็ผ่านเขาก็ดำเขาทำนาอยู่ ติดถนน เราไปแล้วก็วางบาตรแล้วก็ด่าเลย <laughs> ด่าโอ้ยแตกกระเจิงเลย คนจะเยอะนะมีแต่ผู้หญิงเนี่ยมันคึกขนองนะเนาะมันเห็นพระหนุ่มมันแล้วก็ไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกว่าเราเป็นพระมาจากไหน มันเห็นพระหนุ่มๆมาคนเดียวนะแบกกลดมา ปีนั้นเรายังจำได้ วางบาตรลงแล้วก็ด่าเลยทีนี้นะ ชี้หน้าด่าเลย ด่าแบบภาษาอีสานแบบหยาบๆเลยดิ จนเจ้าของนาเขาว่าโอ้ยสูนี่ ไปพูดอะไรกับท่านอย่างนั้นนี่ท่านไม่ใช่พระนิกายพระกรรมฐานเด้อท่านเด้ เออถ้าแบบนี้เป็นพระกรรมฐาน ที่หน้าที่หลัง สูต้องระมัดระวังเขาสั่งสอนกันตอนนี้เราด่าจนบทแม็กเลยจนเหนื่อยจน เสร็จแล้วก็เดินต่อไปเลย <coughs> หลังจากนั้นไม่กล้าทำอะไรไม่ไม่ไม่กล้านั่นกับเราได้ไหม วันหลังเราไปพักอยู่บ้านสองสามวันแล้วก็เดินกลับมาเขายังทำนาแถวนั้นเห็นเราไม่กล้าเลยทีนี้กลุ่มเก่านั่นแหละเขายังทำนาไม่เสร็จ เพราะแถวนั้นเขารับจ้างกันดำนาเนาะ มาเป็นกลุ่มได้สิบคนยี่สิบคนมันก็จ้างมา วันหลังเราก็เดินกลับมาทีนี้ เขาก็มองเฉยๆ <laughs> ไม่กล้าเลยทีนี้ <laughs> อย่างนั้นแหละแล้วเอาจริงเนี่ยแต่เราว่าได้เอาเนี่ยเอาเลยละ <laughs> เออ นั่นแหละ นั่นแหละเพราะด่าก็ด่าถ้ามาจริงแล้วก็ฆ่าจริงอ่ะเราเอาคนจริงๆเนี่ยเราถ้าว่าเราเอา <laughs> ไม่ได้ถอยเลย <laughs> ถ้าว่าฆ่านี่ฆ่าจริงๆเลย <laughs> เออ ถ้าว่าเขาจะให้สึกเอาสึกก็สึกถ้ามันผิดนะ ขนาดนั้นนะโชคดีนะก็ไม่ได้ฆ่าเขา <laughs> แค่ด่าเขาก็หลบไปแล้ว <laughs> เห็นอย่างนั้น อ่ามีแค่นั้นมีอะไรไหม